ทุกคนวันนี้เป็นแมตช์ที่แบบชิงแชมป์มากนะ เป็นคู่ใหม่แบบใหม่สับเลย ก็คือวันนี้นะคะ เจสสิก้านะคะ เจสสิก้าจองซูยอนนะคะ <laughs> เจสสิก้า แล้วว่าโอ้ตายแล้ว Girls' Gen ค่ะ วันนี้เป็นแมตช์ Girls' Gen <laughs> โอ้ยเยี่ยมมาเป็นชุดเดทเลยอะ ดูเจสสิก้า วันนี้3 รุม 1นะคะ ก็คือพี่แททิฟฟานี่แล้วก็พี่ยูนนะคะ ว้าววันนี้3 รุม 1อะ ดูดิเฮีย มาค่ะยกแรก อุ้ยคู่ชิวฉันยุนซิกอุ้ยอุ้ยซิก้าโหดมาก ไม่ได้เจอกันนานนะยูน อุ้ยซิก้าใส่เดทเตะ เฮ้ยวันนี้ซิก้าโหดมากนะคะเจสสิก้าใส่เดทแล้วก็กระโดด เจ็บท้องด้วย กูไม่เคยเห็นนะอุ้ยพี่ยูนมึง ยังไม่ได้ลุกเลย บอกมานี่ไม่ได้เจอกันนานขอตบทีนึงทำกล้วยเยอะ โอ้ยอุ้มไปข้างเวที โหดจัดงัดแล้วนะคะฟานี่เข้ามาในสังเวียนแล้วถีบเจสสิก้า เข้ามาช่วยพี่ยูนเฮ้ย มึงมาเป็นเจทีแล้วเว้ยจับทิฟฟานี่โยนลงไป เจสสิก้าโคตรโหดยังไม่อู้ ช่วยด้วย อุ้ยยูนโดนเตะอุ้ยซิก้าโหดมาก อุ้ยจับงัดอีกแล้วว่าโหดมากหนึ่งสองอุ้ยพี่แทเข้ามาทุบหลัง มึงตอนนี้พี่ยูนคือแบบอุ้ย แทงซิกแล้วแทงซิก พี่แทโดนต่อยหลัง เอาโดนอุ้ยโดนกระแทกเสานะคะโอ้โหวันนี้แบบบอกเลยว่า3-1นี่คือแบบ เปลี่ยนตัวนะคะทิฟฟานี่เข้ามาแล้วเจสสิก้ายังไม่ได้ลุกเลยจับหลังโอ้โหงัด รัดคอ ฟาดไปหนึ่งทีงัดแล้ว แล้วใส่กระโปรงทั้งคู่อะมึงใส่เดททั้งคู่อะกูงงมาก เจทีโคตรโหด เจสสิก้าอุ้ม <laughs> ลงไปนอนกับพื้น ขึ้นไปอีกแล้วอะมึงวันนี้แบบเจสสิก้าขึ้นเยอะมากอะ โอ้โหแต่ว่า ตอนนี้ก็คือแบบ <laughs> ทิฟฟานี่ลงไปนอนแล้วจับพี่ยุนตกลงเวที เจสสิก้าโหดมากพี่ดอก จับทิฟฟานี่ขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ <laughs> ไปข้างๆเสาเลย จับอุ้มขึ้นไปนะ แล้วไงต่อ เฮ้ย แล้วท่าอะไรเนี่ย เฮ้ย มันคือท่าอะไรวะ โอ๊ย สาวกระโปรงขาวนะ ขึ้นไปแล้วแล้วก็ พี่แท้โอ้โหโดนโอ้ยสับหน้าเหี้ย โอ้ยงัดแล้วว่ะ หนึ่ง สองทิฟฟานี่ บอกมานี่ เอาใช่ไหมโอ้โหท่าโคตรโหดหมุนอีกแล้ว มึงเจสสิก้าโคตรโหดอ่ะ อุ้ยเตะทิฟฟานี่ไปหรือพี่แทนลงไปนอนกับพื้นแล้ว <laughs> ลุกไม่ขึ้น Oh my god เจสสิก้าขึ้นไปอีกแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยพี่แทนจิกหัวนะ แทงซิกนะคะทำอุ้ย <laughs> พี่แท <laughs> โหดมากเฮ้ยจับลงแล้วว่าหนึ่ง สอง ฮะ สู้มาตั้งนาน <laughs> คืออะไรวะ ค่ะ ดูความดีใจของโซชินะคะ <laughs> สามคน พี่ยูนนะคะ พี่ยูน <laughs> เนี่ย my king my queen Oh my god โอ้โห ชนะได้ไงวะ ข้องใจอ่ะ